ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมพบกับ ช่องบิโอซ่าที ไม่ มาดูผมทำงานกันนะครับ
ไม่มีคลิปเลย
นั่นแหละวันแรก ในการอัดคลิปก็เงี้ย มีอะไรดี
มีเกมไหม
เยอะ ไม่มี ก็ นะลอง ไปดูใน Google นี้เผื่อมีอะไรน่าเล่น นะครับ
สเลดเอาสีเลด
เด๋ยว ทางสเลใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยว
โอ้โห
ไปดูเฟซอยู่นั่นแหละ
ไม่ได้ดูเฟซ เตที ใครถ้าดวลกับผมได้นะ ยอดเลยเศรษฐี ผมโหน
จะบอกอะไรให้นะคะ หนูเคยชนะพี่เขามาแล้ว
Fuck
ว้า
มันก็ไม่ออกก็ไม่น่าจะออกเสียงคำนี้นะฮะ ดูซิมันจะมีออกเสียงหรือเปล่า
Fuck you.
ชัดเจนอะ
แล้วอะภาษาไทยอะ
เพศสัมพันธ์คุณ
ไหนลอง
Fuck you.
FUCK เธอ
คือหาอะไร
คือ ใคร มึงเอาใครมาพากเสียงเนี่ย
ภาษาไทย
เอาหวยดิ ไม่ใช่ ไม่ใช่ กด
ข่วย
ชัดเจน
ไหนลอง
เฮ้ยคำนี้
เอ้ย
อยากฟังภาษาอังกฤษ อยากฟังภาษาอังกฤษ
Pecker.
ไทเกอร์
พี่บอยเราลองพูดมั่งดิ Fuck and duck
ปากกาดักอะนะ
คือต้องตอบอะไร
กด ฟักอะดา กันยา กันยาพ่อ
ปัน ปัน
ฟักอะดา
Fuck and duck
ลองดู ฟักอะดา
Fuck and duck
ไม่ใช่นะ
นี่
Buckeye.
ฟักกาย
โอไฮโอ
โฮไอโฮ
โอไฮโอ
เดี๋ยวก่อนนะ เราจะเข้ามาในทางนี้ทำไม
นั่นนี่
ขอตัวก่อนตกเก้าอี้
ก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ